สวัสดี เพื่อนเพื่อนชาวโซเชียลแคม แล้วก็เฟซบุ๊กด้วย พี่ว่าหนูสวยไหม สวยไหม หนูว่าหนูก็สวยนะ ดูสิ สวย อ่ะเดี๋ยวเปิดไฟด้วย หนูว่าหนูก็สวยนะ แล้ว
ไม่
ทำไมเวลาเดินผ่านพวกพี่เรา พวกพี่ชอบทำแบบเนี้ย มันคืออะไรอ่ะ แต่หนูก็สวยนะ
เวลาไป
หนูว่าใสๆเลยพี่ ไม่มีพิษมีภัยอะไร
ไม่
ผู้ชายเขาก็มาชอบหนูนะ
ในเฟซอะ
เพราะว่าหนูว่าใสๆเลยพี่
ในเฟซ
เห็นไหม แบ๊วๆอ่ะ ผู้ชายชอบ
ไม่ใช่
โอเคปะ คือใสๆอ่ะ ผู้ชายชอบ หนูว่าหนูก็สวยนะ แล้วก็ฝากไปถึงพวกที่ ทิ้งเขาไป ก็อยากจะบอกว่า
ยังมีไลน์
กลับมาเถอะ เพราะเขา สวยนะ
อืม
น่ารักด้วย
ไลน์
ใสๆแล้วแหละ เดี๋ยวเขาก็จะสวยแล้ว กลับมาเถอะ ขอร้อง แล้วเวลาเดินผ่านพวกพี่อ่ะ อย่าพูดนะอย่างเงี้ย ไม่ชอบ
เจอใคร
โอเคปะ ใสๆมันสวยนะ
โอกาส